สวัสดีครับ มากันหรือยัง สวัสดีนะครับ ยามเช้าเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ นะครับ ก็อยู่กับข้าวซอยนะครับเหมือนเดิม ก็ มาคุย เกี่ยวกับเรื่องการเมืองอีกแล้วนะครับการเมืองไทย น่าเบื่อเหลือเกิน ก็เป็นแบบนี้นะครับ อยู่เสมอนะครับ เอ๊ะ วันนี้มีข่าวมาชัดเจนแล้วว่า จะมีการเลื่อนเลือกตั้งนะครับเลื่อนเลือกตั้ง นะครับ เลื่อนแน่นอนนะครับเพราะสมคิดอ่ะไม่สมคิดเสีย วิษณุนะออกมาประกาศชัดเจนนะว่ามีการเลื่อนเลือกตั้งครับ การเลือกตั้ง ก็จะมีก่อน ไอราชาภิเษกกษัตริย์ขอย แล้วการประกาศรับรอง รัฐบาลใหม่ก็จะมีหลัง การ ราชาภิเษก ครับรัฐบาลนี้ รัฐบาลโจรนี่แหละนะก็จะเป็นผู้จัดงานราชาภิเษกโจรเหมือนกันหัวหน้าโจรนะ ราชาภิเษก หัวหน้าโจร นะครับ ก็คือโจรน่ะมันอยาก มันอยากทำงานกับโจร นะ คือโจรเนี่ยมัน มันยังไงมันก็ นะมันก็เป็นโจรอยู่วันยังค่ำนะโอ้โหสัญญาณแย่เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง มาละอืม คือมันอาจจะคิดว่า ฝ่ายเผด็จการเนี่ยอาจจะคิดว่าการให้เลื่อนเลือกตั้งออกไป นะครับ เพื่อเป็นการลด กระแสของการปฏิวัติ คือการลดกระแสของการ ชุมนุมการประท้วงการออกมาไม่ยอมรับ การเลือกตั้งนั่นเองก่อนราชาภิเษกนะครับ แต่จริงๆแล้วผมไม่ได้คิดแบบนั้นหรอกนะผมว่ามันวางแผนไว้นะมันวางแผนว่าจะเลื่อนไว้ตั้งนานแล้วแหละยังไงมันก็ต้องเลื่อนนะ อาจจะด้วยเหตุผลหลายอย่างนะครับ คือไอ้เรื่องราชาภิเษกเนี่ยคือจริงๆแล้วมันยังไม่จัดก็ได้ นะ มัน มันยังไม่จัดก็ได้เพราะว่า อะไรต่างๆนานาเพราะยังไงมันก็เป็นกษัตริย์อยู่แล้ว มันจะตัดอีกสองปีจัดอีกสามปียังได้เลย เพราะว่าอำนาจสูงสุดมันเป็นของมันอยู่แล้ว นะ แต่วันนี้ ที่มันออกมานะเอาราชาภิเษก มาอ้างนะครับ มาอ้าง อ้างให้เกิดความ สงบสุขคือมันไม่อยากให้เกิดการชุมนุมหรือการประท้วงหรือว่าการขับไล่รัฐบาล นะ ในเวลานี้ นะหลายคนอาจจะคิดว่าเออ ไม่รู้แหละ นะ อาจจะด้วย จงรักภักดีหรืออะไรของไอ้พวกเผด็จการไม่ใช่เลยจริงๆจริงถ้ามันจงรักจริงๆเนี่ยจงรักภักดีจริงๆเนี่ยหลังจากกษัตริย์ภูมิพลตายเนี่ย หรือหรือหลังจากการเผาศพพ่อมันเสร็จเนี่ย มันต้องลุกขึ้นมาจัดงานพิธีทันที นะ ไม่ใช่มาเลื่อนยาวถึงขนาดนี้นะครับ งานพิธีที่เอามาจัดช่วงนี้ คือเป็นการ ช่วยเหลือไอ้พวกคสช.นะให้มันขยับขยาย นะหรือว่าช่วยในทาง ไอ้ ฝากฝั่งพรรคพลังประชารัฐ เนี่ยวันนี้คะแนนเสียงตกมากครับ มันอาจจะตรวจ ตรวจคะแนนหรือโหวตอะไรผล ผล อ่า คิดว่าคะแนนของมันเนี่ยยังยังไงมันก็แพ้อยู่ดีขนาดมันโกงแล้วเนี่ยมันคงคิดว่ายังไงมันก็แพ้อยู่ดี นะเออมันเข็นไม่ขึ้นจริงๆพลังประชารัฐ นะ มันก็ต้องเลื่อนออกไป เพื่อเงื่อนไขต่างๆนานาเพราะการเลื่อนไป หนึ่งเดือน นะ ก็แปลว่า มันอาจจะออกกฎหมายเพิ่มเติม หรือแก้ไขสิ่งที่มันบกพร่อง เพิ่มขึ้น หรือมันอาจจะออกงบประมาณ ล่วงหน้า งบ เขาเรียกงบอะไร งบผูกพันอีก สี่ห้า ปี นะ เออหรืออาจจะเบิกงบไปใช้ ก่อนที่มันจะออก เพราะมันรู้แล้วว่ายังไงมันก็ต้องออก หรือมันอาจจะรู้ว่ายังไงมันไม่ไม่ได้มากลับมา สืบทอดอำนาจแน่นอนเนื่องจากประชาชนไม่เอา และเจ้าของระบอบ หัวหน้าโจร มันก็เห็นถ้าอยู่ต่อไปคงไม่ไหว ถ้าอยู่ต่อประชาชนคงต่อต้านลุกขึ้นมาดีไม่ดี นะเจ้าของระบอบหรือหัวหน้าโจรเองก็จะอยู่ไม่ได้ นี่คือประเด็นที่ การเลือกตั้ง ต้องเลื่อนออกไป ไม่ใช่เพราะ งานพิธีหรือว่าความสงบเรียบร้อยอะไร นะ ผมเชื่อยังไงไอ้งานพิธีมันก็ต้องมีขึ้น เชื่อเลยว่าไม่มีใครไม่ว่ากลุ่มสหพันธรัฐจะไปกวนจะไปปาขี้ไปอะไรคงไม่มีหรอก คงไม่มีใครประชาชนกลุ่มไหนลุกออกมาต่อต้านและล้มพิธี ไม่มีหรอกครับ ฝ่ายประชาชนรับรองว่าไม่มีใครมาออกมาต่อต้านกษัตริย์ชั่วโมงนี้ ชั่วโมงนี้คือ ความเข้มแข็งฝ่ายประชาธิปไตยไม่มีเลย ไม่มีใครลุกออกมานะนอกจากการเลือกตั้ง ถ้ามันจัดขึ้น ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ตามปกติเนี่ย ถ้ามันจัดขึ้นรับรองว่ามี เกิดความวุ่นวายแน่นอนเพราะว่า มันจะโกงอยู่แล้วมันต้องโกงคือ คือมันต้องสืบทอดอำนาจต่อ เพราะว่าผลประโยชน์ที่มันมากมายมันไม่อาจจะปล่อยทิ้งได้ได้ นะครับถ้าเกิดโคนของฝ่ายประชาชนเข้าไป นะ กฎเกณฑ์อะไรที่มันตั้งไว้เพื่อฝากฝั่งของพวกมันเองก็จะถูกทำลาย แม้กระทั่งรัฐธรรมนูญปีหกสิบก็จะถูกยกเลิก ยุทธศาสตร์ชาติที่มันวางไว้ก็จะถูกยกเลิก ด้วยฝ่ายประชาธิปไตยเราเนี่ย ถ้าได้เข้าไป แถมมันจะเป็นการสร้างเงื่อนไขหลังการเลือกตั้งเป็นการสร้างเงื่อนไขความไม่พอใจให้ประชาชนลุกขึ้นมาโค่นล้มเผด็จการคสช.ซึ่ง มัน คือการเลือกออกไปเนี่ยมันเป็นวิธีที่ดีที่สุด อย่างน้อยฝ่ายเผด็จการก็สามารถขยับเขยื้อนแก้ไขสถานการณ์ได้ไปอีก นะส่วนฝั่งเผด็จฝั่งประชาธิปไตยเรานะครับ อย่าไปเครียดอย่าไปเคร่งเครียดเลยครับนะว่าโอ้ ไม่ได้เลือกตั้งแล้วจะเป็นจะตาย เรารอมาสี่ปีจะห้าปีแล้วครับนะ รออีกนิด ก็ไม่เป็นไร หมายความว่ายังไง นะบางคน ชาวบ้านบอกโอ้ยจะอดตายกันอยู่แล้ว นะ จะอดตายกันแล้วก็อยู่ดีอยู่ดีกินดีอ่ะ ขอแค่ปากท้องพออยู่ได้พอได้พอแล้ว นะ ซึ่ง คุณออกมาพูดแบบนี้คุณก็เป็นพวกที่คนที่แค่เห็นแก่ตัว คุณก็แค่อยากให้คุณเนี่ยอยู่ดีกินดีแค่นั้น คุณไม่ได้ห่วงใยสังคมไม่ได้ห่วงใยคนอื่นเลยว่าจะเป็นยังไง นะ คุณจะอยู่ดีกินดีแต่นักการเมืองที่ไปทำงานให้คุณเนี่ยเขาถูกเผด็จการมันทำร้าย จ้องทำลาย นะ แต่คุณ ถึงเวลานั้นคุณจะออกมาปกป้องเขาไหม นี่คือคำถามคือ คือยังไงดีนะครับถ้าวันนี้เราเลิกเห็นแก่ตัวเนี่ยเรามองปัญหาร่วมกัน ทั้งประเทศ เลิกเห็นแก่ตัว มองปัญหาร่วมกัน นักการเมืองก็เลิกเห็นแก่ตัว นักการเมืองรู้ปัญหาดีว่าวันนี้ปัญหาในเมืองไทยนั่นคืออะไรกัน ปัญหาการเมืองไทยเนี่ยมันอยู่ที่ไหน นะ ต้องรวมกันทุกกลุ่มอะ ว่าจะเป็นนักการเมืองประชาชนข้าราชการทหาร นักวิชาการ นะ หรือกลุ่ม ซี เอ็ม โอ อะไรต่างๆรวมกัน นะปัญหาการเมืองวันนี้มันคือมันมีรัฐซ้อนรัฐ รัฐข้าราชการคือรัฐเผด็จการ เป็นเครือข่ายของเผด็จการราชาธิปไตยซึ่งถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนระบอบเนี่ย นะไม่ว่าฝ่ายประชาธิปไตยเข้าไปบริหารงานหรือเข้าไปอยู่ใน ระบอบนี้เนี่ย ระบอบเผด็จการก็จะถูกทำลายหรือกลายพันธุ์กลายเป็นฝ่ายเผด็จการซะเอง ซึ่ง ถึงแม้คนจะดียังไงมีอุดมการณ์ยังเข้าไป นะ ไปเจอตอเจออะไรคุณก็อยู่ไม่ได้คุณก็ถูกทำลาย ซึ่งถ้าเรา มาถกปัญหาคุยปัญหาร่วมกันเนี่ยผมว่า นะ ก็ต้องมองปัญหาให้มันออกเหมือนกันว่าปัญหาวันนี้เนี่ย มันอยู่ที่ระบอบ ระบอบการปกครองเมืองไทยเนี่ย มันคือระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชเป็นระบอบเผด็จการ อำนาจเนี่ยถูกรวมศูนย์อยู่ที่ระบอบกษัตริย์ อยู่ที่ อยู่ที่กษัตริย์ อยู่ที่องคาพยพต่างๆทหารข้าราชการ ศาลตุลาการ นี่คือปัญหาจริงๆถ้า ไม่ได้เอาออกไปหรือไม่ได้ล้มล้างแล้ว แล้วเอาระบอบใหม่เข้ามาแทนที่เนี่ย ยังไง ปัญหาเหล่านี้แก้ไขไม่ได้เด็ดขาด ไม่ใช่ไม่ได้เด็ดขาดคือคือไม่ได้เลย ไม่มีทางที่จะแก้ปัญหานี้ออก ถ้าประชาชนนักวิชาการ สื่อสารมวลชนทุกกลุ่มสาขาวิชาชีพนะครับเรามองปัญหาเดียวกัน นะ เรารู้ว่าต้องเปลี่ยนระบอบนะ โจทย์ที่ตั้งคำถามว่าเราจะแก้ไขปัญหาบ้านเมืองได้ยังไงเนี่ยมันจะออกมาคำตอบมันจะอยู่ที่คำตอบเดียวกันคือก็ต้องเปลี่ยนระบอบ ถ้าคำตอบมันคือคำตอบเดียวกันเนี่ยทุกกลุ่มสาขาวิชาชีพช่วยกันโหมรวมพลังสามัคคีกัน นะ ขยับเข้าไปใกล้กันเป็นระบอบให้มากที่สุด กระแสสังคมชาวบ้านโลกโซเชียลก็ต้องโหมกระหน่ำเข้าไป นะ ลุกเข้าไปว่าประชาชนไม่เอาเนี่ย ประชาชนไม่เอากับระบอบราชาธิปไตยนี้ทนไม่ไหวอยู่ไม่ได้ สื่อสารมวลชนวันนี้ นะครับ คือเราเข้าใจว่าวันนี้สื่อหรือว่าใครก็ตามที่อยู่ในอยู่บนดินอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ไม่สามารถออกมาเผยแพร่ความจริง ไม่สามารถที่จะด่าเจ้า ด่าผู้เผด็จการนี่เต็มปากเต็มคำ นะ แต่คุณมีสิทธิ์ที่ ที่จะบอยคอต เรื่องราวของฝากฝั่งเผด็จการ นะ คือผมผมไม่ได้อะไรผมคือคือเป็นแนวความคิดผมก็คือ คือ ถ้าเรามองจริงถ้าเรานำเสนอข่าวราชาภิเษกเรานำเสนออะไรเกี่ยวกับเผด็จการมากไป นะ มันก็จะทำให้ นะฝ่ายประชาชนอ่อนแรงหรือว่า อ่อนล้าหรือว่าเกรงกลัวแล้วก็ต้องสยบยอมตามตามสื่อ สื่อไว้ทีวีก็ยังบอกว่าคนไทยเฝ้ารอการราชาภิเษกนะครับ จงรักภักดีอยากให้กษัตริย์ขึ้นเร็วๆอยากเห็นราชาภิเษกอย่างสงบสุข ซึ่ง จริงๆแล้วคนไทยส่วนส่วนหนึ่งนะไม่ได้จงรักภักดีต่อไปแล้ว เพราะว่าระบอบนี้ทำลายประชาชนเป็นเผด็จการกอบโกยผลประโยชน์ นะ เอาคอสชเนี่ยมาปู้ยี่ปู้ยำประเทศมาทำลายประเทศมาทำลายประชาชน มารังแกประชาชน นะ วันนี้คนไทยส่วนใหญ่ตาสว่างแล้วครับไม่เอากับระบอบ ราชาธิปไตย สื่อ แทนที่ว่าคุณจะด่าไม่ได้คุณคุณน่าจะ เลิกนำเสนอสื่ออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับระบอบเผด็จการนี้ นะ นำเสนอในแนวทางที่ ไปดูความทุกข์ความสุข ของชาวบ้าน ชาวบ้านเป็นยังไง อยู่เป็นยังไงสัมภาษณ์สดเลยกินนี่แย่เลยวันนี้รัฐบาล ไม่ไหวเลยต้องเลือกตั้งแล้วนะถ้าสื่อช่วยกันโหมกันแบบนี้ นะ โหมก็ไปไปสัมภาษณ์นักวิชาการสัมภาษณ์คนนั้นคนนี้สัมภาษณ์ประชาชนว่าเนี่ย ธุรกิจเป็นไงเจ๊ง นะเป็นยังไง สัมภาษณ์นักเรียนนักศึกษาว่าเออเป็นยังไง คือโหมโหมพลังของฝ่ายประชาธิปไตย สื่อสาร ฝ่ายประชาธิปไตยออกสื่อให้มากที่สุด นะเพื่อกดดัน เพื่อเป็นแรงกระเพื่อม ทำให้ฝ่ายประชาชนเนี่ย นะรู้และเข้าใจว่าเนี่ย มันไม่ได้แล้ว พลังฝ่ายประชาชนกำลังเข้มแข็ง ทนไม่ไหวครับพวกเผด็จการต่อไป นะแต่กลับกันสื่อวันนี้ก็กลับนำเสนอ ทำให้ นะเป็นการ กดในเรื่องความคิดไป นะครับ ก็นี่คือความคิดเห็นของผมนะ จะทำอะไรก็แล้วแต่สื่อแล้วกัน ผมก็ไม่สามารถจะไปบังคับอะไรกันได้นะครับ แต่ก็เป็น แนวคิดความคิดหนึ่งนะครับถ้าสื่อ ได้ยิน หรือมาฟังสิ่งที่ผมพูดเนี่ยลองเอาไปปรับคิดนะครับ อาจจะไม่ นำเสนอเคียงคู่ก็ได้กับเผด็จการ เช่นมีสื่อบอกประยุทธ์ไปสัมภาษณ์ แม่ค้าว่าขายดีอะไรอย่างนี้ก็เอาสื่อประชาชนออกมา ขนาบข้างเลยว่าโอ้โหแย่เลยตกงาน ค้าขายแย่เป็นหนี้เป็นสินโอ้ย อะไรอย่างนี้เนี่ย บางทีมันก็ได้ใจ นะแล้วก็มันก็ มันก็เป็นพลังให้ประชาชนว่าเฮ้ยเนี่ยไม่ไหวแล้ว นะ ทีนี้ถ้าสื่อสื่อนำเสนอแต่แต่เรื่องของนักการเมืองเรื่องการเลือกตั้งอย่างเดียว นะ ประชาชนนะ มันจะแย่กันอยู่แล้วอะนะ คือถ้า ถ้าอยู่ต่อไปคงคงชิบหายกัน นะ คือจริงๆแล้วถ้าไม่มีเลือกตั้งนะก็ ก็แย่นะเพราะว่าต้องอยู่กับเผด็จการคอสช.ต่อไป แต่ถ้า มีเลือกตั้งแล้วโกง แล้วมันสืบทอดอำนาจต่อ นะครับหลายคนอาจจะบอกเออมีเลือกตั้งก็แค่นั้นนะไม่ได้อะไรแต่จริงๆแล้วมีเลือกตั้งเนี่ยการเลือกตั้งนั่นแหละจะเป็นกระแสของความเปลี่ยนแปลง นะเมื่อมีการโกงเมื่อความหวังของประชาชนที่จะทำให้ที่จะไปเลือกฝ่ายประชาธิปไตยส่งเข้าไปในสภาแต่ไม่สามารถไปบริหารประเทศได้ ประชาชนจะเกิดพลังลุกขึ้นมาเป็นพลังครั้งยิ่งใหญ่เลย ว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันคงเกิดขึ้นยากนะครับ ถ้าไม่ได้เปลี่ยนระบอบ การเปลี่ยนระบอบจะพุ่งเข้าไปนะครับ วันนี้นะครับกษัตริย์คงคิดว่า นะครับการ การเลื่อนเนี่ยนะเป็นเป็นเป็นเรื่องดีแล้วก็ฝ่ายกษัตริย์ได้ผลประโยชน์ เต็มที่เลยนะ คือฝ่ายประชาชน คือ คือฝ่ายประชาชนเนี่ยอย่าอย่ากลัวครับ เรื่องนี้ถึงแม้จะเลื่อนนะครับ ก็ไม่เป็นไร คือไม่ไม่ได้เป็น เป็นเรื่องร้ายแรงเลยเพราะว่าเลื่อนก็เลื่อนไปนะพลังของประชาชนมันก็มันก็ นะ คือ ผมว่ามันก็จะเพิ่มพลังเข้าไปเฮ้ยเลื่อนทำไม ไอ้ราชาภิเษกมึงมึงยิ่งอ้างราชาภิเษกเนี่ยประชาชนคนที่เขาตาไม่สว่างเขายิ่งรู้ว่าเฮ้ย ก็นี่มันเกี่ยวกับมันเกี่ยวกันเผด็จการเอาราชาภิเษกมาอ้าง เนี่ยเจ้ากำลังช่วยคสช.อยู่ เนี่ยประชาชนเขารู้ทั้งบางแล้วครับนะ แทนที่จะคิดว่าการ การเอาเจ้ามาอ้างเนี่ยประชาชนจะกลัวแล้วประชาชน ก็จะสยบยอมแล้วก็นะคือไม่ไม่ออกมาทำอะไรไม่ใช่เลย วันนี้ประชาชนเขาตาสว่างครับยิ่งคุณเอาเจ้ามาอ้างยิ่งเอา ราชาภิเษกอะไรมาอ้างเนี่ย อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเจ้าเนี่ยเขาอยากให้มันเกี่ยวข้องกันเลย ยิ่งเกี่ยวข้องยิ่งดีครับนะ ประชาชนคนที่ยังตามืดบอดจะได้รู้กันสักทีว่าเจ้าเนี่ยอยู่เบื้องหลัง สนับสนุนคสช.อยู่ นี่เป็นผมว่าเป็นเรื่องดีเลยนะ มึงเลื่อนไปเลยเลื่อนไป นะมึงต้องเลือกหรอกนะไม่ต้องเลือกไม่ต้องมี ไม่ต้องมีเลือกตั้งยิ่งดีครับนะประชาชน มันที่ได้โหม มันยิ่งจะอยากเปลี่ยนระบอบกันนะเพราะว่า เออ ยิ่งเลื่อนไปความรู้สึกของประชาชนมันก็ยิ่งจะนะ ไอคนที่อยากเลือกตั้งตอนนี้เนี่ย นะก็คิดว่าเอ้ยมึงก็เลื่อนอีกแล้วเลื่อนสี่ห้าครั้งมึงก็ยังจะเลื่อนอีกนะเอากษัตริย์มาอ้างเอาอะไรมาอ้างอีก มึงอาจจะการเลื่อนครั้งนี้ผมว่าอาจจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายด้วยนะ นะพอพอพอใกล้ราชาภิเษกพอใกล้เลือกตั้งมันก็อาจจะเลื่อนอีกเพราะว่า เตรียมงานอะไรเนี่ยเดี๋ยวกลัวว่าจะกระทบก็เลื่อนไปหลังหลังราชาภิเษกรอดูนะครับ เลื่อนไปอีก นะ อาจจะเลื่อนยาวเลยปีนี้อาจจะไม่มีเลือกตั้ง นะ ก็ยิ่งดีครับนะ กระแสของการเปลี่ยนระบอบเนี่ยกระแสของการปฏิวัติของประชาชนจะได้ จะได้โหมกระหน่ำแรงขึ้น นะดีเลยนะผมว่าเนี่ย นะฝ่ายประชาธิปไตยอย่าท้อครับนะเป็นเรื่องที่ดีเลย เลื่อนไปเลยครับ สนับสนุนให้มึงเลื่อนเลยคสช.เลื่อนเลยโกงเลยนะจะให้ดีนะ ยุบพรรคเพื่อไทยยุบพรรคเพื่อชาติ เหลือแต่ประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐเลย นะอนาคตใหม่ก็ยุบไปเลย นะหรือจับหัวหน้าพรรคอะไรเนี่ยเข้าคุกให้หมด นะแล้วมึงก็เลือกตั้งแล้วมึงก็ชนะไปเลยเอาอย่างนี้เลย นะนี่คือสนับสนุนเผด็จการให้ทำ เอาเลย เอาเลยครับ การเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นได้ไวขึ้นนะจะได้เปลี่ยนแปลงสักที นะ เอาละวันนี้ไม่ได้พูดมาด้วยด้วยความ โกรธหรืออะไรแต่มันเป็นความจริงจริงๆครับเพื่อนๆยิ่งเรา เราคิดมากกว่านี้การเมืองมันก็ลำบากนะ ถึงเราอยากจะเลือกตั้งแต่เผด็จการไม่ให้เลือกแล้วเราทำยังไง มันก็ตอบได้อยู่คำเดียวว่าเนี่ยถ้าเรามองปัญหาเดียวกันออกเรามองปัญหาว่าเอ้ยนี่มันนี่ปัญหาบ้านเมืองมันคืออะไร เราเลิกเห็นแก่ตัวประชาชนเลิกเห็นแก่ตัวว่าโอ้แค่อยากได้การงานที่ดีเศรษฐกิจดีกินอยู่ดีแล้วพอแล้วแค่นั้นพอ เลิกเห็นแก่ตัวครับนักการเมืองก็โอ้ขอแค่เลือกตั้งภายใต้ระบอบเนี้ยขอแค่มีงานทำพอแล้ว นะไปไปทำให้ประชาชนอยู่ดีกินนี่พอแล้ว เลิกเห็นแก่ตัวครับ นักการเมืองนักวิชาการทุกสาขาวิชาชีพ เลิกเห็นแก่ตัวครับ นะ เลิกเห็นแก่ตัวกันวันนี้ มองปัญหาเดียวกันให้ออก ว่าปัญหาการเมืองไทย ปัญหาของประเทศไทยวันนี้มันคืออะไร ปัญหาของเมืองไทยคือวันนี้ ระบอบการปกครองของประเทศนี้ มันคือระบอบการปกครองแบบ สมบูรณาญาสิทธิราช Absolute Monarchy อำนาจสูงสุดมันไปรวมศูนย์อยู่ที่เจ้า ระบอบและเครือข่าย ประชาชนเราเป็นผู้เลี้ยงดู ไอ้ชนกลุ่มน้อยที่มันเอาเปรียบเรานี้ เรามีหกสิบกว่าล้านคนเจ็ดสิบกว่าล้านคนเรามีจำนวนมากกว่า แต่เราไม่กล้าสู้ เราไม่กล้าลุกขึ้นมาเรียกร้องสิทธิผลประโยชน์ของเรา เราไม่กล้าลุกขึ้นมาโค่นล้มพวกมันจริงๆแล้วพวกมันมีไม่กี่ ไม่กี่พันคนแต่ประชาชนเรามีหกสิบกว่าล้านคน นะ ขอแค่เสี้ยวหนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ออกมาโค่นล้มเผด็จการเชื่อได้เลยมันไม่มีที่อยู่แน่นอน นะ จับไอ้พวกที่เอาผลประโยชน์ของพวกเราไปใช้ จับไอ้พวกที่มัน เอาเปรียบพวกเรา จับไอ้พวกที่มัน รวมหัวทำงานเพื่อเพื่อเผด็จการ นะใครก็ตามเกี่ยวข้องกับเผด็จการจับมันมาลงโทษให้หมด นะยึดทรัพย์ นะจับเข้าคุก นะ ตาม ยึดทรัพย์ให้หมดครอบครัวใครเป็นใครเอามา จับมาตรวจสอบจับมากระทำเนี่ย มาลงโทษให้ ให้ไอ้สาสม นะ โค่นล้มมันทั้งระบอบ นะ ทหารก็เหมือนกันครับ ทหารผมก็เชื่อว่ามีทหารที่รักประชาชนรักประชาธิปไตยรักประเทศชาติ มีเยอะครับ วันนี้คุณต้องทนกับคำสั่งของพวกเผด็จการของพวกทหารเผด็จการ ของเจ้านายที่นะเห็นแก่ตัว นะครับ ทหารนี้เราเลิกเห็นแก่ตัวครับนะ คุณจะเป็นทหารที่ประชาชน ยกย่องนับถือ เป็นทหารที่มีเกียรตินะครับถ้าคุณมาอยู่ฝั่งของประชาชน ถ้าคุณมาฝั่งมาอยู่ฝั่งของประชาธิปไตย ถึงเวลาประชาชนลุกขึ้นมา คุณก็ต้องหันปากกระบอกปืนไปทางที่ฝ่ายเผด็จการ นะครับ การเปลี่ยนแปลงนี้มันเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าทุกกลุ่ม สาขาวิชาชีพไม่รวมพลังกัน แค่นักการเมือง ก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงระบอบ ระบอบนี้ได้ เพราะว่าเครือข่ายมันมากมาย อำนาจมันเยอะเงินมันเยอะ นะ แค่ทหาร นายกองไม่กี่คนก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ค่อยได้ นะ หรือแค่ประชาชนลุกมาสู้เนี่ยก็เปลี่ยนไม่ได้ ทุกสาขาวิชาชีพต้องรวมพลังกันให้เยอะที่สุดแล้วออกมาร่วมกันเปลี่ยนระบอบ มองปัญหาให้เหมือนกัน นะ แล้วคำตอบ คำตอบของพวกเราเนี่ยจะเหมือนกันเลยคือต้องเปลี่ยนระบอบต้อง ลุกขึ้นมา ปฏิวัติด้วยพลังของประชาชน นี่คือคำตอบจริงๆถ้าเรามอง ถ้าเรามองปัญหา ไม่ออกนะปัญหาเมืองไทยวันนี้นะครับ คือมันปัญหามันมีมากมายจริงๆแต่แต่ปัญหาที่มันเป็นปัญหาจริงๆเป็นต้นตออย่างนี้ก็คือ ระบอบนี้มันเป็นระบอบเผด็จการ ต้องทำลายระบอบนี้ลงไป แล้วเอาระบอบใหม่เข้ามาแทนที่ ต้องจัดการถอนรากถอนคอนโคนเผด็จการให้สิ้นซากครับ นะ คือหลังจากเราเปลี่ยนระบอบได้เนี่ย นักการเมืองก็จะเป็นนักการเมืองที่ทำเพื่อประชาชนแข่งขันกันทำเพื่อประชาชน ข้าราชการก็จะเป็นข้าราชการที่นะเป็นพนักงานของแผ่นดิน เป็นพนักงานของรัฐ ที่ ทำหน้าที่นะครับ คอยบริการประชาชน นะ ด้วยเงินภาษีของประชาชน นะรัฐบาลก็จะเอาเงินภาษีประชาชนนี่แหละมาบริหารงานและแบ่งปันผลประโยชน์ให้กับประชาชน ไม่ใช่แบ่งผลประโยชน์ให้กับนายทุนผูกขาด ไม่ใช่แบ่งผลประโยชน์ให้กับพวกพ้องนายพล นะหรือว่าแบ่งผลประโยชน์ให้กับพวกทุนผูกขาดหรือพวกกษัตริย์ นะครับหรือแม้กระทั่ง จีน ต่างชาติแบ่งผลประโยชน์ให้ต่างชาติแล้วเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง นะครับ การเมืองก็จะเป็นการเมืองที่ดี คนที่ได้รับผลประโยชน์ก็คือประชาชน ใครที่บอกว่าเอออยากได้อยู่ดีกินดีวันนั้นล่ะเราจะได้แน่นอนครับอยู่ดีกินดีแบบยั่งยืน ประเทศเราจะพัฒนาก้าวหน้าไปสู่ระบอบประชาธิปไตย ลูกหลานเราจะมีอนาคต นะครับ วันนี้อนาคตมืดมนครับ ถ้าผู้ใหญ่อย่างพวกเราเนี่ยไม่ช่วยกันเปลี่ยนแปลง เรายังคงเห็นแก่ตัวกัน นะ เรายังคงเห็นแก่ตัวกัน ประชาชนก็เห็นแก่ตัวนักการเมืองก็เห็นแก่ตัว ข้าราชการทหาร ทุกหมู่เรา ก็ยังเห็นแก่ตัวกัน นะ ก็คงเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เราก็คงต้องอยู่กับระบอบเดิมๆนี้ วันหนึ่งเราอาจจะไปเตะ ใส่ แข้งขาพวกเผด็จการลูกหลานเผด็จการ เราก็จะได้รับผลพวงของระบอบนี้ นะ ไม่ช้าก็เร็วเราได้ได้รับผลผลพวงนี้แน่นอนไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่สาขาวิชาชีพไหน คุณจะเป็น นักการเมือง หรือคุณจะเป็นข้าราชการ หรือคุณจะเป็นทหาร คุณก็จะได้รับ ผลพวงของพิษภัยของเผด็จการแน่นอนครับ เอาละครับฝากไว้แค่นี้นะครับเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับสู้ต่อไปนะครับ ผมก็คงมีหน้าที่แค่ มานำเสนอในแนวความคิด อีกแนวความคิดหนึ่งนะครับน่าจะมีประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับถูกใจก็เอาไปแชร์เยอะๆนะครับ ครับก็ขอตัวทำงานก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ นะตอนกลางคืนวันนี้น่าจะมีโอกาสได้จัดรายการนะครับก็ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับถ้าใครอยากจะร่วมรายการก็ส่งความประสงค์มาได้นะครับก็ คืนนี้อาจจะมาไวหน่อยหรืออาจจะเลทหน่อยนะครับ เอาละครับสู้ต่อไปครับ เป็นกำลังใจทุกท่านสวัสดีครับ